สวัสดีครับ สวัสดีทักทายพี่น้องเข้าสู่ ร้านมหาอ่าร้านบันเทิงซาวด์ครับอำเภอเมืองมหาสารคาม มื้อนี้วันศุกร์ที่หก วันที่ศุกร์ที่หกเดือนหกพศหกแปด หกหกหกและก็หกแปด เอาทักทายพี่น้องครับเข้าสู่ ร้านมหาอ่าร้านบันเทิงซาวด์มหาสารคามนะครับ มาแล้วฝากกดแชร์กดไลค์นะครับ พาชมสินค้าดีๆ มีเวลาบ่หลายมื้อนี้ พบปะพี่น้องกับช่วง low season ช่วงเงียบๆช่วง คนเหมิดงานเหมิดการ คนเฮ็ดไร่เฮ็ดนา หมู่เจ้าเสียงชัดบ่ หมู่เจ้าเสียงชัดเสียงดีบ่เสียงชัดเสียงดีกะ ทักทายเข้ามาในเด้อ ผู้ใดมาแล้วโบกมือสายไฟนะครับ แชร์ไลค์ก็บ่ได้ไอ้มากแล้วสิดา นะครับฝากมาแล้วฝากกดแชร์กดไลค์ให้กับร้านบันเทิงซาวด์อำเภอเมืองมหาสารคามมื้อนี้มีสินค้าเข้ามาใหม่ช่วงนี้สินค้าหลายหลายพี่น้องสินค้าหลายแฮงอ่าบ่ว่าสิเป็น power บ่ว่าสิเป็น mix บ่ว่าสิเป็นอ่าอิหยังล่ะ พวกอุปกรณ์ต่างๆ เดี๋ยวสิพาเบิ่งนะครับ มาแล้วกดแชร์กดไลค์ครับบ่ว่าสิเป็น YouTube บ่ว่าสิเป็น Facebook นะครับผม กับร้านบันเทิงซาวด์โดยไอ้เทิงคนรูปหล่อและแอลไว <laughs> เอ้า มาแล้ว บ่เว้าหลายใหญ่ห่าง บ่เว้าหลางใหญ่หายบางตัวก็ลงในหน้าเฟซให้เบิ่งแล้วนะครับ เบิ่งหน้าเฟซให้เบิ่งแล้ว บางตัวก็บ่ทันได้ลงก็มีเพราะว่ามันหลายแฮงพุ่นน่ะเบิ่งมีแต่มือสองได้นี่ เดี๋ยวเห็นอยู่เดี๋ยวนี้มีแต่มือสองกองเก้งเพ่งอยู่ อย่างเช่นตัวแอมตัวนี้ C Channel Class เอ บี ไส้ในแน่นๆขับเบสได้ Channel ละสองขับเสียงกลาง Channel ละสองละสามหมดละ มีโวลต์บอกอย่างดีตัวนี้ เจ็ดพันห้าร้อย นะครับผม เจ็ดพันห้าร้อย บาท แอมประกอบ แอมประกอบ ห้าพันห้าร้อยเด้อตัวนี้นะครับ เป็น switching ห้าพันห้าร้อย บาทนะครับ แล้วก็ต้นคูณมิวสิกตัวนี้ก็มาโดนเติบแล้วละต้นคูณมิวสิกรุ่น สองพันสี่ รุ่น สองพันสี่ ตัวนี้ขาย เจ็ดพันห้าร้อย นะครับ พี่น้องมีสินค้าเอามาแลกมาเปลี่ยนมา turn ได้เลยนะครับ ที่ร้านบันเทิงซาวด์อำเภอเมืองมหาสารคามสวัสดีอาจารย์เบิร์ดซาว มาแล้วโบกมือสายไฟทักทายกันเข้ามานะครับ กับสินค้าราคาถูกๆดีๆ ตัวนี้โอ้แอมประกอบหนักเลยตัวนี้ไหม เดี๋ยวสิให้โตโน่แกะใส่ในให้เบิ่งนะครับ สวัสดีอาจารย์ไกรสอนครับ มาที่นี่ mix อ่าในส่วนของดิจิตอล cross ดิจิตอลตัวนี้เป็น cross แท้เด้ พี เอ Driver rack ของ อ่าหรือว่า cross ดิจิตอลนี่แหละของ ดี บี เอ็กซ์ นะครับ ดี บี เอ็กซ์ ของมหาจักรแท้ ตัวนี้ขายเจ็ดพันห้านี่กูลังคนลงขาย มีแต่ว่าตัวใดแท้ตัวใดบ่แท้ตัวนี้แท้ครับ ตัวนี้แท้ นี่ใช้งานปกติ นะครับ ใช้งานปกติเสียงดีนะครับ เสียงดีพวกนี้ไฟไม่ตก ไฟตกกับบ่ดับนะครับบ่รีสตาร์ทนะครับสำหรับตัว ตัวแท้นะครับ ดี บี เอ็กซ์ ตัวนี้ เจ็ดพันห้าร้อย ตัวนี้ เจ็ดพันห้าร้อย นะครับ แอมป์ สี่ Channel ตัวละ แปดพันเก้าร้อย ครับ สี่ Channel ของ เอส เอ อี สี่ Channel ของ เอส เอ อี นะครับ ที เอ็กซ์ หกห้าศูนย์ศูนย์ ใช้งานปกติดี พวกนี้อ่าเป็นสินค้าที่ทางร้านนะครับ ผ่านการตรวจเช็ค ผ่านการ อ่าลองอย่างดีนะครับก่อนจะซื้อแกะเบิ้งฮอดใส่ในนะครับ พี่น้องมั่นใจแน่นอนว่าได้สินค้าดีราคาถูกซื้อจากร้านบันเทิงซาวด์อำเภอเมืองมหาสารคามฮอดมือพี่น้องต้องใช้งานได้ดีนะครับ แล้วก็ในส่วนของ สี่ Channel ตัวนี้ครับ สี่ Channel ตัวนี้ห้าพันห้า สี่ Channel ตัวนี้ห้าพันห้าสำหรับผู้ใดงบหน่อยประครับเสียงกลางเสียงแหลมเสียงขับมอนิเตอร์สำหรับเวทีนะครับได้เลยนะครับตัวนี้ใส่งานดีๆ สวัสดีอาจารย์ ยุทธิพงศ์สวัสดีเสียตั้งกระแสสวัสดีครูอาร์ตมิวสิกเจริญชาวทางเชียงรายด้วย เป็นยังไงครูอาร์ตช่วงนี้คือบ่ เห็น มิดมิดมีมีซีซอนสวัสดีเสียแซกน้อย นะครับผมอ่า โรโรเยนครับโรเยนพี่สี่ร้อยตัวนี้สภาพสวยกิฟเลย สี่พันหก สี่พันหกพี่น้องสนใจทักแชท add ไลน์เข้ามานะครับ หรือว่าพี่น้องสามารถที่จะเข้ามาเบิ่งอยู่ร้านนะครับ มีสินค้าเอามาแลกมาเปลี่ยนมา turn อยู่ร้านนะครับ เงินบ่มีมาว่ากันนะครับ เพิ่มเติม หรือว่าสิผ่อนก็ได้นะครับผ่อนสำหรับสินค้าใหม่ สินค้าใหม่ผ่อนได้นะครับ ผมมีหลายท่านผ่อนแบบอ่าดาวก็มีดาวเรารับสินค้าไป บางคน อ่าอยู่ไกลผ่อนหมดค่อยรับของก็มีนะครับ มีหลายท่านนะครับ หลายท่านหลายคนบ่ว่าสิเป็นผ่อนมาตินแน่ผ่อนอ่าในส่วนของ ไม้แน่ในคอร์ดแน่นะครับ หรือว่ามิกแน่จังซี่ก็ก็มีคนผ่อนอยู่เรื่อยๆนะครับผ่อนหมดค่อยรับตังค์รับของก็มีนะครับมาที่นี่ Modify Modify เจ็ดร้อย Modify เจ็ดร้อย ตัวนี้ สามพันเก้าร้อย บาท สามพันเก้าร้อย บาทแค่นั้นเองนะครับผมมาที่นี่การในส่วนของ power น้อยเล็กน้อยๆครับเสียงกลาง ครับเสียงกลางของ Eurotech Eurotech สามพัน วี แซด สามพันห้าร้อย แล้วก็ Eurotech Pro สองพันห้าร้อย นะครับ สี่ Channel ก็มีหรือว่าเบิ่งตัวใดบ่ทันเบิ่งแล้ว พี่น้องเอาแคปหน้าจอทักมานะครับบ่พันว่า บ่พันว่าอันนั้นนะอันนั้นนะบ่พันว่านะครับ เพราะว่ามันจื่อบ่ได้อีหลีนะครับ สวัสดีเสียตัน ตานซาวสารคาม ตัวกันอีกแล้วตานซาวซุ่มอยู่ใกล้นี่ตัวดีๆเด้เป็นจังไดบุตัวว่าสิมาหาก็บ่มา ตัวว่าสิมาเอาอีหยังนอเที่ยวนั้น เสียตัน สังกะลีคือกัน <laughs> สังกะลีกับตัวดี <laughs> บาปเด้อสังกะลีจะบอกให้ <laughs> เอ้า อ่า เอ วัน ก็มี สี่พันแปด สี่พันแปด หกพันแปด ครับ แล้วก็อ่า สี่ สองพันสอง แปดพันห้าก็มีนะครับ แล้วก็ยูโรเทค นะครับ บางคนชื่นชอบสินค้าชื่นชอบตัวใดนะครับ ชื่นชอบบ่คือกันมักตัวใดแคปหน้าจอทักเข้ามาถามคันสิไล่ให้ฟังหมดคือสิยากอยู่นะครับ เอ เจ ตัวเนาะ ลอง เอ เว นะ อ่า เอ เจ สามพัน วี แซด เอ เจ สามพัน วี แซด ลองลองของกันลองของขายก่อนเดี๋ยวจังค่อยจังค่อยลองแพ็ค อ่า ตัวนี้ หกพันแปดร้อย บาท หกพันแปดร้อย บาทนะครับพบพ่อพี่น้องช่วงเช้าๆอาจสิบ่โดนปานใดนะครับจังน้อยสิสิได้ไป หาเฮ็ดเวียกข้างนอกนะครับ สวัสดีอาจารย์สันโชคสันติ สวัสดีอาจารย์โกโก้ซาวมวนกรุ๊ป รถแห่มวนกรุ๊ปโกโก้ซาว <laughs> แล้วก็มาตินซีชาแนลก็มีเด้อนะครับ มาตินที่ก็มีหลายคักนะครับสำหรับสินค้าช่วงนี้ข่อยก็จักสิว่าขายอันไหนเนี่ย เอฟ เอ ก็หลาย เอฟ เอ ก็มี ดี สี่ เอ็กซ์ มี สามพันแปด อาร์ เอ็ม เอฟ ขับเบียดนี่ ตัวนี้ครับเบียด ตัวนี้อ่า ห้าพันสอง ครับเบียดชาแนลและซีสบายสบายนะครับ แล้วก็มูพาวเวอร์ราคาบ่สูงหลาย สามพัน กว่าบาทก็มีนะครับ สี่ Channel สี่ Channel ตัวยอดนิยม อันนี้ฮอตมาหมู่บ้านนี่ตัวนี้ สี่ Channel ตัวยอดนิยมตัวนี้ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย บาท หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย บาทของ Microtech เอ็ม ที สี่แปดศูนย์ศูนย์ สี่แปดศูนย์ศูนย์ สวัสดีอ่าไอสุระ เบาหวาน เบาหวานแบน <laughs> ไอสุระ เบาหวานแบนก็มานะครับผม เอ้า ตัวนี้ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย บาท อ่า ตัวนี้ใช้งานปกติดี ใช้งานปกติดี ดังดี ดังไกลเสียงหอง นะครับสลับ power แล้วก็มีในส่วนของ N-Tech N-Tech Audio ไฟเขียว หกพัน หกพัน บาทนะครับ สนใจทักแชทไลน์เข้ามา มาที่นี่สิพาพี่น้องเบิ่งกันหน่อย มาที่นี่สิพาพี่น้องเบิ่ง การที่ทางร้านรับสินค้ามานะครับ รับสินค้ามา ทุกตัวนะครับ จะผ่านการเช็ค จะผ่านการตรวจเช็คโดยการเปิดลอง เปิดทดสอบ เปิดลองนี่
กอดไว้แท้เก็บกอดแท้น้ำเม็ด
ลอง ลองเฮาเบิ่งหยังแน่วะติ
ดาวลอยหมดรู้ตกหน้าดู
เบิ่งแม้กระทั่งไฟขึ้นทุกเม็ดบ่นะครับ ไฟขึ้นทุกเม็ดบ่ แล้วก็ เสียงดังปกติบ่วอลลุ่มกวกกวกคากๆบ่นะครับ อันนี้ เฮ็ดให้เบิ่งว่าเป็นการให้เบิ่งว่าคนซื้อจะได้มั่นใจ ว่าได้สินค้าดี คนขาย ก็สิได้เตรียมตัวมาว่าของข่อยสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดีบ่ ทุกครั้งที่ซื้อที่ขายนะครับก็เลยแนะนำมาว่าให้มาร้านนะครับสิได้ตีราคาถูกผู้ลางคนบอกว่า อ่าของเอามา สิได้ราคาเท่าใดเท่าใดมาเบิ่งกันอยู่ร้านนะครับเอาตัวนี้อย่างเช่นตัวนี้มาฮอดแล้วก็ลองนะครับตัวโน่ลองแล้วเปิดเพลงดู ไปเอาแนวมาเปิดฝา อันดับแรกเลยคือเฮาสิเปิดฟังก่อนว่ามันใช้งานปกติบ่ไฟขึ้นบ่นะครับแล้วก็ตรวจเช็ค ในเรื่องของ สภาพข้างในใส่ในว่าเดิมหรือบ่เดิม นะครับโดยช่างโตโน่ นี่ประสบการณ์หลายได้หมอนี่เป็นมัสุแนวนะครับเป็นมัสุแนวล่าสุดนี่เป็นเบาหวานนะครับ เดี๋ยวไปหาหมอสู้สู้เดือน <laughs> โตโน่ เอานะครับสำหรับอ่า power นะครับหรือว่าอุปกรณ์ทุกชิ้น ทุกแบบทุกตัวนะครับทางร้านเราจะต้องตรวจสอบแล้วก็ตรวจเช็คว่า เป็นสินค้าที่ดีแล้วก็มีมาตรฐานนะครับการใช้งาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ห่วยคือขันเนี่ยนะผู้ใดขัน นี่นะครับอย่างเช่นตัวนี้อ่า มิก เอ็กซ์ แอร์ สิบสอง อันนี้ก็ได้มาแล้วนี่กำลังสีเขาเจ้าส่งมาให้แล้ว เขาเจ้าส่งมาให้แล้วกำลังสีลองเช่นเดียวกันนะครับทุกตัวสินค้าต้องลองก่อนพี่น้องมั่นใจได้เลยว่าได้สินค้าที่ดีมีมาตรฐานนะครับกับร้านบันเทิงซาวด์ปัจที่นี่ ของเข้ามาใหม่ ตัวนี้เป็น rack rack แปด ยู สภาพสวยๆ rack แปด ยู ของทาดาสวยๆ นะครับผมเป็น เอ บี เอส แปด ยู ลึก สิบเจ็ด นิ้วขายอยู่ที่ สองพัน บาท สองพัน บาทนะครับเดี๋ยวสาถาโตโน่แล้วแกะกัน ตัวนี้ สองพัน บาทนะครับ สองพัน บาทอ่าเป็น rack แปด ยู แล้วก็ในส่วนของ ในส่วนของ อ่าพวก accessory พวกเครื่องปรุงต่างๆ นะครับก็จะมี อี คิว มี อี คิว อี คิว สไลด์สั้น อี คิว สไลด์ยาวก็มีข้างล่างนะครับ อี คิว สไลด์สั้นก็อย่างเช่นตัวนี้ตัวนี้แปด แปดร้อยเก้าสิบบาทนี่ ของ ซี แอล อี ของขึ้นบ่ ขึ้นหรือยังบุล่ะเขาเอิ้นใช้งานปกตินะครับตัวนี้ลองแล้วใช้งานปกติแล้วก็ของทาดาทาดาตัวนี้ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับสำหรับ อี คิว ตัวนี้สภาพดีๆเลยนี่สไลด์เลื่อนปืดเลื่อนปืดเลย นะครับผมสวัสดีอาจารย์ประยูนครับสวัสดีอาจารย์เทิดไทยโอดิโอสวัสดี อาจารย์ขวัญใจศรีไสทองนะครับผมอ่าตัวนี้นะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเป็น อี คิว มือสองเด้อนะครับ อี คิว มือสองของยี่ห้อทาดาของไม่เท่าไหร่ละวะตีของไม่กะ พันเก้าสองพันพุ่นดิตัวนี้นะครับพันเก้าร้อยบาทกว่าสองพันพุ่นละนะครับสำหรับ อี คิว อันนี้เขาขายราคา เครื่องเดี่ยวในมือสองในระดับมือสองนะครับยูโรเทคก็มี จี แซด อาร์ ก็มา Modify ก็มี เอ็น ที เอส ก็มีนะครับสำหรับพี่น้องผู้สนใจสนใจ อยากได้สินค้าดีๆถึกๆ เอามาลอง นี่ตัวโน่เราก็สิแง่อยู่ ได้ว่าเอา มันลุยวะ เอา ก็นี่นะครับ ทุกเทื่อที่ที่ซื้อที่ขายเขาก็สิแกะจังซี่นะครับ แกะลองเลยแล้วก็แกะเบิ่งพี่น้องมั่นใจได้เลยนะครับ ซื้อสินค้ากับเฮาแล้วก็พร้อมกัน ถ้ากรณีส่งก็คือฮอดมือหมู่เจ้า สินค้าต้องใช้งานปกตินะครับ ต่อให้เป็นมือสองเราก็ตรวจเช็คอย่างดี แล้วก็ แม่นขายถือกก็จริงเด้นะครับ ขายถือกก็แม่นอยู่ แต่ว่าฮอดมือหมู่เจ้าต้องใช้งานได้ปกติ ส่งไปแล้วมันแตกมันพังระหว่างทางข่อยก็รับประกันให้นะครับ แต่ว่าคันหลายมือก็บ่ได้รับ นี่เปิดเบิ่งพร้อมนะครับ พัดลมหมุนนี่เขาตรวจเช็คคักปานนี้เด้แล้วก็เบิ่งว่ามีฮอยซ่อมบ่นะครับ มีฮอยซ่อมบ่พัดลมหมุนสุดโตบ่สี่โตนี่ อ่าหมุนสุดโต ถามว่าเป็นหยังคือต้องเบิ่งคักแท้ หาเทื่อสมมุติว่าตัวนี้บ่หมุนเนี่ย เอาไปหาหมู่เจ้ามันฮ้างหมู่เจ้าสิเอาอยู่บ่ นี่มันก็ทำให้ อ่า พอใส่งานฮ้อนๆไปมันก็ไหม้นะครับคันพัดลมมันบ่หมุนเบิ่งรายละเอียดฮอดปานนั้นนะครับสำหรับผู้ใดที่ซื้อของกับเฮานะครับบ่ต้องห่วงในเรื่องของการตรวจสอบคุณภาพนะครับ ดีเยี่ยมอย่างแน่นอน สวัสดีอาจารย์คูก้าครับ สวัสดี อาจารย์ยิ้มเสียยิ้ม แล้วก็สวัสดีเครื่องเสียงยโสธรยโสโทบอสซาวมิวสิก เสียฟิล์มก็มา เครื่องปั่นไฟตัวนี้ เครื่องปั่นไฟตัวนี้ห้าร้อยห้าสิบออนห้าร้อยห้าสิบเพราะว่า ห้าจุดห้าโล ห้าจุดห้าโลของแม็กซิมัม แม็กซิมัม ห้าจุดห้า โลตัวนี้ขายอยู่ เก้าพันเก้าร้อย บาท เก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับสำหรับผู้ที่เอาไปใส่สำหรับรถแห่หรือว่าสิเอาไปเชื่อม เอาไปต่อไปเฮ็ดอิหยังได้หมดนะครับการการสร้างกระแสไฟนะครับ ตัวนี้สตาร์ทติดติดบึ้มเลยนะครับสตาร์ทฟิตติดบึ้มเลย ใช้งานปกติดี นะครับใช้งานปกติดี ตัวนี้อยู่ที่ร้าน บันเทิงซาวด์อำเภอเมืองมหาสารคามพี่น้องมาตรงข้ามกับปั๊มปตทเห็นเลยนะครับ ตรงข้ามปั๊มปตทแวงนางทางไปวาปีนะครับผม สวัสดีอาจารย์จอมมอเตอร์มิวสิกซาวด์นะครับผมเอ้า ผ่านไปกับเครื่องปั่นไฟมาที่นี่หันมาทางเครื่องปรุง ทางเครื่องปรุง ไอ ไอตัว power หนาไล่ๆนั่นพระอาจารย์พระเราแล้วเด้อ เอาแยกไว้แล้วนะติดไว้แล้วพ่ออ่าเครื่องปรุงตัวนี้ กสิมีปลั๊กไฟนากาชิ นากาชิตัวนี้เฮียต่อยแล้วว่ากันฟ้าพาพะนะ กันแนวเด้กันฟ้าผ่าซั่นนี่ข่อยก็บ่เข้าใจคือกันแต่ว่าระวางซั่นล่ะ <laughs> กันฟ้าผ่าเอ้า ตัวนี้หนึ่งพันเท่าไหร่เนาะหมอลำมีขายไว้เนาะ หนึ่งพันสองร้อยบ่เหรอหมอลำมีขายไว้พันสองร้อยนี่แหละ ใช้งานปกติสภาพสวยๆเลย แล้วก็มีคอร์สนะครับคอร์สมีสองรุ่นสามรุ่นบุละฟรี ฟรีเนี่ยสะดวกสบายเด้ สำหรับผู้ใดเล่นไหม มีทั้งอ่าหม่องเสียบไมค์มีทั้งหม่องเปิดเพลง มีทั้งเอฟเฟกต์มีทั้งเอ่อมีทั้งเอ็กโค มีทั้งซับวูฟเฟอร์ มีทั้งอย่างอยู่ในนี่ตัวเดียว คุ้มเลย คุ้มเลยตัวเดียว ตัวละหนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบบาท หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบบาท สำหรับปรี เอ็น พี อี นะครับ มีสามตัว รุ่นเดียวมีสามตัว พี่น้องสนใจทักเข้ามานะครับ หาบันเทิง ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง สอง สอง ห้า ห้า ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง สอง สอง ห้า ห้า นะครับผม มาที่นี่อ่าเพิ่งเขามาไหมนี่ก็ตรวจเช็คเรียบร้อยนี่น็อตของออยอยู่นะครับ ตัวนี้ตรวจเช็คเรียบร้อยใช้งานปกติดี เอ็กซ์ แอล สอง อ่า สี่ห้าศูนย์ เอ็กซ์ แอล สี่ห้าศูนย์ ตัวนี้ขาย สามพันสองร้อย บาท สามพันสองร้อย บาท ขับเสียงกลาง ขับมอนิเตอร์ ขับเสียงแหลม ดีนักแล แต่ห้ามถามว่าเอาขับเบียดได้ไหม มันขับบ่ได้นะครับ ในราคาส่ำนี้ แล้วก็สภาพแบบนี้ ในราคาแค่ สามพันสองร้อย บาท อันนี้เขาอ่า สาวมิวมิวแล้วว่าเนี่ยทำความสะอาดซื่อๆเด้ถ้าเราทำความสะอาดนี่ โอ้ยใส่ปิง สวัสดีอาจารย์ณัฐพงษ์ซาวครับ ผู้ใดมาแล้วฝากกดแชร์กดไลค์ให้ด้วยนะครับ กับร้านบันเทิงซาวอำเภอเมืองมหาสารคาม ซื้อขายแลกเปลี่ยนจำนำรับฝาก หรือว่าสิเป็นในเรื่องเล่าของการผ่อนสินค้านะครับ อยู่ที่ร้านรับสุอย่างสุแนวนะครับผม ตัวนี้ สามพันสองร้อย บาท สามพันสองร้อย บาทนะครับ เอ็กซ์ แอล สี่ห้าศูนย์ศูนย์ แล้วก็อ่ามีสองตัว รุ่นนี้มีสองตัวนะครับสองตัวนะครับ สนใจทักแชทอะไรเข้ามาที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง สอง สอง ห้า ห้า ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง สอง สอง ห้า ห้า นะครับ ดอกลำโพงก็มีหลายรุ่นหลายแบบ หลายรุ่นหลายแบบนะครับ กับสายอ่าดอกลำโพงมือสองก็มีพ่อมีให้เลือกอยู่นะครับอ่าสินค้ามือหนึ่งก็ยังขายยังจำหน่ายคือเก่านะครับ แต่ว่าพวกตู้ ร้อยก็ใบอยู่โกดังพุ่นหมดเลยนะครับอยู่โกดังพุ่นหมดเลย ผู้ใดที่อยากซื้ออยากขาย อยากแลกเปลี่ยน ยินดีต้อนรับฮับตอนอดสอนผู้มายำเอ้าพาพี่น้องเบิ่งซ้ำนี่สากรนั่นละนายนะครับเบิ่งมือละหน่อยสินค้าเข้ามาทุกอยู่เรื่อยแล้วก็พัดเปลี่ยนออกไปดูเรื่อยนะครับจังใดก็ฝากติดตามไปน้ำแน่กับร้านบันเทิงซาวด์กดติดตามไว้กดติดตามไว้แล้วท่านจะไม่พลาดสินค้าดีมีคุณภาพนะครับผม <laughs> โอเคขอบคุณแล้วก็สวัสดีทุกท่านนะครับที่ติดตามเดี๋ยวมื้อหน้าผมสิมาไลฟ์สดให้ฟังไหมสิมาจ่มให้ฟังอีกนะครับผมขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ